สวัสดี
สวัสดีสวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้นายทหารนักเรียนอาวุโสรุ่นที่ 5 กองบัญชาการกองทัพไทยนะคะ ได้เดินทางมาเยี่ยมชมที่ไหนคะ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับ ไปชมกันเลย
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
วันนี้จะมาหมู่เปื่อนๆมาแอ่วตี้
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
เยี่ยม
สวัสดีค่ะ
ครับ มื้อนี้เขากะพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยค่ะ
EGAT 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 ครับ พี่น้องขอบคุณครับ
ยากเย็น เป็นหน้าที่อันจำเป็นของการแฝงให้ประเทศและคนไทย เราพร้อมผลิตกระแสไฟให้พอใช้ตลอดกาล การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางนายทหารนักเรียนอาวุโสกองบัญชาการกองทัพไทยนะคะรุ่นที่ 5 ของเรานะคะ ได้เดินทางมาเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้การผลิตการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ อยากจะสอบถามทางพี่นะคะไม่ทราบว่าพี่ชื่ออะไรคะ
ผมเรียกสั้นๆว่าเอสละกันนะครับพี่เอสนะครับเป็นหัวหน้างานนำชมของศูนย์การเรียนรู้ของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะครับ
ค่ะพี่เอสคะอยากจะทราบว่าศูนย์การเรียนรู้นะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะในประเทศไทยเนี่ยไม่ทราบว่ามีกี่ที่คะ
เอาได้เลยครับ ตอนนี้มีด้วยกันทั้งหมด 8 ที่นะครับ แล้วก็แห่งที่เรายืนตรงนี้เรียกว่าศูนย์การเรียนรู้ของสำนักงานกลางนะครับ อยู่บริเวณสะพานพระราม 7 นะครับ ศูนย์ล่าสุดที่เราเพิ่งเปิดเลยพามองที่แม่ฮ่องสอนนะครับ ไล่ลงมานิดนึงที่เชียงใหม่เราก็มีนะครับ เป็นศูนย์แม่ออนนะครับ อยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลงมาอีกนิดนึงที่ลำปางเคยไปกันไหมครับ เป็นศูนย์ถ่านหินลิกไนท์นะครับ พิพิธภัณฑ์ศูนย์ถ่านหินลิกไนท์ศึกษานะครับ
ซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบใหญ่มากเลย
ท่องเที่ยวมากสนุกมากเลยเด็กๆไปเล่นสไลเดอร์ได้ความรู้เรื่องถ่านหินด้วยนะครับเลยมาทางด้านนี้นิดนึงนะครับ
แล้วก็สวยด้วย ค่ะ ค่ะ
ทางศูนย์ราชานุรักษ์อยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ของเรานี่เองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
อืม ก็ไม่ไกลไม่ไกลนะคะ
ใช่ครับก็ไปไม่ไกลแล้วเดี๋ยวจะมีทางด่วนใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะ โอ้
อาจจะเดินทางสะดวกขึ้นนะครับลงไปใต้นิดนึงจะมีศูนย์ทับสแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงไปใต้เลย ศูนย์จะนะจังหวัดสงขลา ไม่ไกลนะครับ อีกที่หนึ่งศูนย์ลำตะคองอยู่ที่โคราชนะครับ อันนี้จะมีเรื่องกังหันลมมีโรงไฟฟ้าแบบสูบกลับ แล้วก็มีในส่วนของไฮโดรเจนด้วยนะครับ ทุกที่ของเราเข้าฟรีนะครับ แต่ว่าวันอาจจะสลับกันนิดหน่อย แต่มาตรฐานปิดวันจันทร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ที่เหลือเข้าได้เลยนะครับ ทั้งแบบ walk in แล้วก็แบบจองเป็นหมู่คณะนะครับ ติดต่อมาได้เลยครับผม
เยี่ยมเลยค่ะถ้าอย่างนี้นะคะ อยากจะให้ทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อยากให้พี่อะค่ะเชิญชวนทุกๆท่านนะคะมาเที่ยวที่ศูนย์การเรียนรู้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนะคะ
ได้ครับยินดีครับก็ศูนย์ของเรานะครับจะพูดถึงในส่วนของเรื่องพลังงานไฟฟ้านะครับทุกวันนี้พลังงานไฟฟ้าเป็นเรื่องใกล้ตัวนะครับ แต่หลาย ๆ ท่านยังไม่ทราบเลยว่ามันผลิตขึ้นมาได้อย่างไร และเชื่อไหมครับว่าเชื้อเพลิงต่าง ๆ ที่เราใช้อยู่ โดยเฉพาะเชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับอีกไม่กี่ปีจะหมดแล้ว เราจะหาพลังงานหมุนเวียนอะไรบ้างที่จะมาผลิตไฟฟ้าได้ เรียนเชิญมาที่ศูนย์การเรียนรู้ครับเพื่อทุกท่านจะได้รับทราบข้อมูลเหล่านี้นะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เป็นข้อมูลที่แน่นมากเลยนะคะ ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านนะคะ มาเที่ยวมาเรียนรู้และมาชมกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ในอนาคตอันใกล้นะครับ รถไฟฟ้ามีโอกาสเป็นอย่างสูงนะครับ ที่จะเข้ามาแทนรถน้ำมันนะครับ ขออนุญาตถามสองคำถามนะครับ คำถามแรกเลยครับกรณีที่ รถไฟฟ้าชาร์จพร้อมกันหลายๆคันนะครับ สมมติว่า1 ล้านคันเลยชาร์จพร้อมกันตามปั๊มนะครับกฟผเนี่ยนะครับ มี แนวทางอย่างไรครับทำให้การชาร์จเสถียรนะครับ และเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ว่าจะเป็นไฟฟ้า ให้ปวงประชาใช้แสนลำบาก จากเชื้อเพลิงน้ำมันก๊าซธรรมชาติ น้ำลมแดดขยะถ่านหินและนิวเคลียร์นับวันยิ่งจะหมดลง คงต้องช่วยกันใช้อย่างจำกัดจำเขียใช้ไฟฟ้า อย่าให้สูญเสีย ให้นึกถึงผู้สอหาเลือดตาแทบกระเด็น พลังงานไฟฟ้าว่าจะได้มายากเย็น เป็นหน้าที่อันจำเป็นของการแฝงให้ประเทศและคนไทย เราพร้อมผลิตกระแสไฟให้พอใช้ตลอดกาล การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยขอให้ท่านช่วย พลังงานไฟฟ้าแต่ละหน่วย ช่วยสร้างสรรค์สังคมสุขสม